นายกรัฐมนตรีตอบแล้วเดินหน้าไปต่อหรือพอแค่นี้กับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท
ถามคือว่านโยบายของรัฐบาลนี้ที่มีการประกาศออกไปแล้วเนี่ย ผู้ที่มาสืบทอดตรงนี้จะทำต่อหรือเปล่า ผมเรียกตรงผมตอบไม่ได้นะครับผมไม่ทราบใครเป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ทราบว่าเรื่องของพรรคร่วมจะเป็นกันอย่างไร นะครับอันนี้ต้องให้เกียรติกับท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วยเหมือนกัน อย่างที่ผมเรียนครับจะเป็นพรรคร่วมหรือพรรคเพื่อไทยถ้าเกิดเปลี่ยนผู้นำแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายได้ตามที่เห็นสมควร นะครับอย่างที่ผมบอกครับทุกคนก็เห็นอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้อยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี แต่ว่าวิธีการที่ทำให้ถึงจุดนั้นเนี่ยก็มีหลายๆวิธีที่ทุกคนจะทำได้ แต่บางท่านอาจจะเห็นด้วยกับดิจิทัลวอลเล็ตบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอื่นๆนะครับแล้วแต่อันนี้ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเราหมดหน้าที่ไปแล้วเมื่อตอน 3:30 นวันนี้ผมไม่ทราบครับผมเรียนตรงว่าผมไม่มีอำนาจแล้วนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ต้องกลับเข้ามานะครับ
หลังรู้คำวินิจฉัยแล้วเนี่ยสายแรกที่โทรเข้าหาท่านนายก เป็นใครเปิดเผยได้ไหมคะอาจให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ่มไทยรัฐโทรมา
แล้วฝ่ายการเมืองล่ะคะ
ฝ่ายการเมือง
ยังเลยครับไม่มียังไม่มีนะครับเริ่มก็มีส่งเมสเสจมาอะไรมาหลายๆคนอะไรเงี้ยบางคนจะเข้ามาหาอะไรผมบอกว่าอย่าเข้ามาเลยผมจะไปแล้ว มันอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้อยู่แล้วครับนะครับ
เหมือนกับว่านายกคนต่อไปจะไม่ใช่พรรคจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่า
ไม่มีนัยยะไม่มีผมเรียนตรงครับไม่มีนัยยะใดๆทั้งสิ้น
เพื่อไทยควรจะต้องสานต่อนโยบายที่นายกได้ทำไว้หรือแม้แต่ดิจิทัลวอลเล็ต
ผมยืนยันครับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะมาจากพรรคอะไรก็ตามทีก็ผมน้อมรับตามกระบวนการรัฐสภาครับ นะครับ
ปลอดโปร่งเลยไหมคะเพราะว่าเหมือนว่าโอเคพอรู้ที่มีสถานะตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการเมืองดำเนินต่อไปตามวิถีของมัน
ผมว่าประโยคหลังมากกว่าปล่อยให้การเมืองดำเนินไปตามวิถีของมันมากกว่าจะปลอดโปร่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ขอเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันดีกว่านะครับเพราะความกังวลอย่างที่บอกอะก็มีความกังวลเรื่องบ้านเมือง นะครับหลายๆเรื่องนะครับ
ส่วนตัวนายกมองว่านายกคนต่อไปควรมาจากพรรคเพื่อไทยนะครับ
ผมไม่ขอคอมเมนต์เรื่องการเมืองดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เราไม่มีแล้วผมไม่ได้เป็น สสแต่ผมก็ยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วยังนะครับ ก็ต้องปล่อยเขาไปพูดคุยกันผมไม่อยากจะกดดันใครทั้งสิ้น นะครับเดี๋ยวหาว่าแบบถ้าเกิดหลุดตำแหน่งแล้วจะยังมาบอกว่าใครควรจะเป็นนายกไม่เป็นนายกนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าผม ถ้าเกิดออกทางด้านใดด้านหนึ่งถ้าเกิดออกมันได้ผมอยู่ต่อผมก็ทำงานต่อ ถ้าไม่ออกไหมผมทำงานต่อก็แสดงว่าผมก็ไม่ควรที่จะต้องมากดดัน ว่าที่นายกคนต่อไปว่าจะเป็นใครหรือมาจากพรรคไหน มันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ
แล้วหลังจากนี้จะช่วยงานพรรคเพื่อไทยต่อไหมครับในฐานะสมาชิกพรรค
ยังไม่ทราบเลยครับจริงๆครับแต่ว่าผมเองผมก็อยากจะช่วยเหลือบ้านเมืองต่อไปในบทบาทอื่นๆก็เป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสสไม่จำเป็นต้องเป็น รัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับความกังวลใจ
นายกค่ะคือนี้ถือว่ามีความพร้ ไหมคะที่จะเป็นที่จะอาจจะ
ผมว่าทุกท่านที่อยู่ในรายชื่อแคนดิเดตนายกนะครับผมว่ามีความพร้อม แต่ละคนก็มีจุดแข็งจุดด้อยจุดเด่นต่างกันไป นะครับอันนี้ก็ต้องเคารพกระบวนการรัฐสภาที่จะเลือกคนใหม่เข้ามานะครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะนายกคะ
ผมห่วงพี่น้องประชาชนครับ
ท่านนายกอยากจะฝากอะไรกับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ไหมคะในสิ่งที่ท่านนายกอาจจะทำมาอาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามันเสียดายเราไม่ได้
ไม่หรอกครับผมว่าผมฝากไม่ได้เพราะเป็นการกดดันมากกว่าแต่ละคนก็มีวิธีการที่เดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเหมือนกัน จุดที่พวกเราอยากเห็นเนี่ยผมอาจจะเดินอย่างนี้ก็ได้นายกรัฐมนตรีคนต่อไปอาจจะเดินอย่างนี้หรืออาจจะเดินอย่างนี้ก็ได้ นะครับผมว่ามันไม่เป็นการยุติธรรมกับนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปว่าต้องไปทำตามแบบนายกเศรษฐานะหรืออะไรอย่างไงนะครับ ผมว่าให้เกียรติท่านดีกว่าให้เวลาให้ระบบรัฐสภา นะครับให้ระบบ ตุลาการเป็นตัวตัดสินดีกว่าว่ามันจะมายังไงไปยังไง นะครับ
นายกเจอแบบนี้จะฮีลใจตัวเองยังไงคะด้านนี้
ไม่มีครับมันมาพอก้าวเข้ามาวันแรกมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะออกยังไงได้หลายๆหน้านะครับจะครบ4 ปีหรือว่าจะไปปีที่1คือมันต้องพร้อมทั้งหมดสำหรับทุกๆฉากทัศน์นะครับ
การ
เร็วไปไหมคะอาจารย์
เป็นนักการเมืองกับการเป็นนักธุรกิจอะไรมันโหดร้ายกว่ากันเวลาเจอความผิดหวังนะคะ
ความผิดหวังทุกๆเรื่องโหดร้ายหมดนะครับผมว่านะครับแต่ว่าเราเองเราก็ต้องดีลกับมันไป นะครับ
ท่านคะพรุ่งนี้ตื่นมาครั้งแรกอยากจะทำอะไรคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมต้องไปลอยอังคารคุณแม่เร็วขึ้นหน่อยแล้วกันทีแรกมันจะไปลอยไปที่24ก็อาจจะลองที่อาจจะเป็นอาทิตย์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองถามญาติๆดูก่อนครับไม่ได้มีไม่มีอะไร นะครับหรือถ้าเกิดทางท่าน อยากจะ ทีมงานอยากคุยเรื่องอะไรเรื่องส่งต่องานอะไรผมก็พร้อมก็ไม่ได้ plan อะไรเพราะพวกนี้จริงๆแล้วจะว่าจะ plan ไปบินไปเชียงใหม่ตอนเย็นเพราะว่าไปเตรียม กล่าวสุนทรพจน์ในงานแม่โขงล้านช้างที่มีรัฐมนตรีในลุ่มน้ำโขงรัฐมนตรีต่างประเทศไปพูดคุยกัน นะครับ ซึ่งสปีชนี้เดี๋ยวก็ส่งทอดให้กับท่านรักษาการจะเป็นท่าน ภูมิธรรมหรือว่าท่านสุริยะก็แล้วแต่นะครับแล้วท่านก็ตัดสินใจเองว่าท่านจะไปหรือเปล่า นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมตินะคะในส่วนของ5-4 ให้นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งนะคะคุณผู้ชมการเป็นนายกรัฐมนตรีและทำให้คณะรัฐมนตรีทั้งชุดพ้นจากตำแหน่งด้วยเช่นกันและสื่อมวลชนก็มีการสอบถามถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะที่นายกรัฐมนตรีนะคะเดินหน้าโดยแกนนำของทางพรรคเพื่อไทยเมื่อถามว่านโยบายก่อนหน้านี้ที่รัฐบาลประกาศออกไปแล้วผู้ที่จะมาสืบทอดตรงนี้จะทำอย่างไรต่อไปซึ่งนายเศรษฐาทวีสินก็กล่าวว่าเรียนตรงๆตอบไม่ได้และไม่ทราบว่าใครจะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีหรือว่าพรรคร่วมจะว่ากันอย่างไรอันนี้ต้องให้เกียรติในส่วนของรักษาการนายกรัฐมนตรีเหมือนกันถ้ามีการเปลี่ยนผู้นำนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงนโยบายได้ตามที่เห็นสมควรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แห่งวันเลยนะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะในวันที่ 14 สิงหาคม 2567 มีการประกาศแล้วก็มีมติออกมา 5-4 นะคะพิพากษาให้นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งซึ่งทำให้คณะรัฐมนตรีทั้งชุดพ้นจากตำแหน่งด้วยเช่นกันคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องติดตามกันแบบยาวๆค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ